คราวนี้ไปฟังวิธีดูแลตัวเองในช่วงที่ประจำเดือนมาของรุ่นพี่กันบ้าง ที่ตลาดนัดหัวมุม Market and More ไปฟังกันเลยครับ
ถ้าเราปวดท้องมากๆก็คือประคบหน้าท้องหรือไม่ก็น้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออกกำลังกายค่ะ ดูหนังฟังเพลงค่ะ ให้อารมณ์ดีๆ
เปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆค่ะ แล้วก็แบบอาบน้ำบ่อยๆก็น่าจะโอเคขึ้น
ผ่อนคลายด้วยการที่ไม่ไปอยู่กับสิ่งที่มันดูเครียดเกินไป เพราะว่าอารมณ์มันจะแบบหงุดหงิดง่ายอะไรอย่างเงี้ย
ทานอาหารให้เพียงพอ เน้นเล่นโยคะอะไรที่ทำให้ร่างกายมันเบลอไม่เครียดอะค่ะ
ถ้าประจำเดือนมาค่ะ จะชอบทำให้ตัวเองมีความสุขค่ะ เช่น กิน ออกกำลังกายเบาๆค่ะ
คืออะไร